ช่วงครูอาร์ม Transform เอ เอ จะทำยังไงดีนะ เอ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะคุณครูอาร์ม
ครับผู้ช่วยแนนซี่ อ้าว เด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน
สวัสดีครับเด็กๆชาว เอ เอส Educator Thailand คือตอนนี้ครูอาร์มกำลังคิดว่าในรูปร่าง ที่เราต่อกันไปเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยตอน อาร์ ยู ซี ครูอาร์มกำลังคิดว่าถ้าเรา transform เสร็จแล้วเนี่ยนำรูปร่างมา transform ให้เป็นรูปทรง แล้วก็นำรูปทรงมา transform ให้เป็นรูปร่างที่เราจินตนาการไว้เนี่ยผู้ช่วยแนนซี่เนี่ยจะสามารถทำให้มันเนี่ยออกมาเป็นของจริงๆได้หรือเปล่า ผู้ช่วยแนนซี่ว่ายังไงครับ
ทำได้สิคะฉันสามารถ transform ให้เป็นของจริงได้อยู่แล้วค่ะ
ถ้างั้นก็ยอดเยี่ยมไปเลย งั้นเรามาเริ่ม transform กันเถอะ
คุณครูอาร์มเริ่มได้เลยฉันจะตั้งระบบรอค่ะ ขั้นตอนแรกก็ลากเส้นตามเส้นรอยปะให้สวยงาม นำรูปร่างต่างๆมา transform เพื่อให้เกิดรูปร่างใหม่ๆตามจินตนาการของเรา เด็กๆเริ่มมองเห็นเป็นรูปร่างอะไรกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะมันคือรูปร่างของหุ่น robot นั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ลงมือระบายสีสันให้สวยงามแบบโอ้เธอหวานเจี๊ยบ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ ตามเส้นรอยปะให้สวยงาม นำรูปร่างต่างๆมา transform เพื่อให้เกิดรูปร่างใหม่ๆตามจินตนาการของเรา เด็กๆเริ่มมองเห็นเป็นรูปร่างอะไรกันบ้างคะ ใช่เลยค่ะมันคือ rocket จรวดยานอวกาศนั่นเอง ลงมือระบายสีสันให้สวยงามแบบโอ้เธอหวานเจี๊ยบ ต่อไปเป็นการ transform รูปทรง แล้วก็ลากสันตามรอยปะ สังเกตได้ว่าจะเห็นเส้นความกนาความลึกเพิ่มขึ้นมาทำให้รูปร่างกลายเป็นรูปทรงขึ้นมาเลยทันที เมื่อได้โครงสร้างที่ถูกต้องแล้วก็เริ่มลงมือระบายสีให้สวยงามแบบโอ้เธอหวานเจี๊ยบเลย โอ้เธอหวานเจี๊ยบเลย
โอเคครับเด็กๆ ตอนนี้เราได้ transform รูปร่างรูปทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ช่วยแนนซี่ครับ ระบายสีออกมาแล้วเนี่ย มันไม่สวยเลยอ่ะ เป็นสีเมจิก มันมีรอยด่างดำผู้ช่วยแนนซี่เนี่ย ช่วยสแกนแล้วก็เอาไปตกแต่งให้มันสวยงามได้ไหมครับ
ได้ค่ะคุณครูอาร์ม
ยอดเยี่ยมเลยครับ ผู้ช่วยแนนซี่น่ารักที่สุดเลย
ทำการสแกน
สแกนไปแล้ว โอเค ผู้ช่วยแนนซี่ถ้า transform เสร็จแล้ว ช่วย warp ผมไปด้วยนะครับ โอ้ โอ้ว้าวว้าวมาเลยนะเนี่ย ว้าว โอ้ ผู้ช่วยแนนซี่ทำได้สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้โห รูปร่างกับรูปทรงที่เราสร้างกันไปเมื่อกี้นี้ออกมาอยู่ เป็นของจริงๆเลย ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ผู้ช่วยแนนซี่ เป็นยังไงครับเด็กๆ รูปร่างรูปทรงเมื่อนำมาต่อกันแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นรูปร่างที่เราอยากให้มันเป็น ตามจินตนาการของเราเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ที่เราเจอกันมา สาม อี พี แล้ว และการเรียนรู้เราไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ติดตามไปกับครูอาร์มห้าห้า AIS Educator Thailand แล้วเจอกันในความรู้ข้างหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ
บายบาย